นิทานธรรมเรื่องเสือกับกวาง มีบทสนทนาระหว่างเสือกับกวาง กวางเป็นผู้เริ่มบทสนทนาบอกว่า ทุ่งหญ้าเป็นสีฟ้า เสือก็บอกว่า ไม่ใช่ หญ้าเป็นสีเขียว กวางก็เถียงคอเป็นเอ็นนะว่า มันจะเป็นสีเขียวได้ยังไง เมื่อทุ่งหญ้าทั้งหมดและต้นไม้ทั้งหมดเป็นสีฟ้า สองคนก็ทะเลาะกันนะสองฝ่ายทะเลาะกันแล้วก็จะไปหาผู้ตัดสินทีนี้ก็เดินทางไปหาเจ้าป่า ไปหาสิงโต เสือก็บอกกับสิงโตว่า ท่านเจ้าป่า เจ้ากวางบอกว่า ต้นหญ้าและป่าไม้นี่สีฟ้า กวางก็เสริมขึ้นมาใช่มันเป็นสีฟ้า เจ้าป่าก็มองหน้าเสือนะ แล้วข้าจะตัดสินให้ ข้าขอตัดสินว่า ให้เจ้าเสือ หยุดพูดไป1 ปี นี่คือการตัดสินของเจ้าป่า พอเจ้ากวางได้ยินเช่นนั้นก็ หัวเราะข้าบอกแล้ว อย่ามาเถียงกับข้าไอ้เสือหน้าโง่ ว่าหญ้านี้มันเป็นสีฟ้า แล้วกวางเขาก็ หัวเราะแล้วก็กระโดดโลดเต้นเดินทางไป ฝ่ายเสือเขางงนะแล้วก็ถาม ท่านเจ้าป่า เหตุใดท่านจึงตัดสินแบบนั้น ทั้งที่ท่านก็รู้ว่าหญ้าเป็นสีเขียว สิงโตเจ้าป่าจึงบอกว่า เจ้านำปัญหาที่ ไร้สาระมาถาม ใครเขาก็รู้ว่า หญ้ามันเป็นสีเขียวแต่เจ้านำปัญหาเล็กๆน้อยๆแบบนี้มาถามข้า มันไม่สมควรแล้ว ข้าตัดสินแบบนี้ถือว่าดีแล้ว เจ้าจงรู้ไว้ว่า ผู้มีปัญญาแล้ว ย่อมจะไม่เถียงกับผู้ที่ไม่มีปัญญา ผู้ที่ไร้สาระเรื่องราวเหล่านี้นะ เรื่องนี้ก็เป็นสัจธรรมให้เรารู้ว่า บางครั้งนะบางครั้งบางทีการอยู่ในหมู่คณะการอยู่ในสังคมเราก็ไม่จำเป็นต้อง ไปเถียงไปหาเอาความจริง กับสิ่งที่บุคคลบางบุคคลเขาไม่รู้นะ เปรียบเสมือนกับ ในพุทธะที่ท่านสอนเอาไว้นะสัจธรรมทั้งหลาย เรื่องอริยสัจสี่ที่เรา เมื่อเราบวชเข้ามาเราศึกษาเข้ามาเราก็จะรู้ว่าอริยสัจสี่คืออะไร สมุทัยคืออะไร มรรคคืออะไรนิโรธคืออะไรนะถ้าหากสิ่งเหล่านี้เรานำมาเล่า นำมาบอกนำมากล่าว กับ สถานที่บางสถานที่ บุคคลบางคนแล้วไม่มีการรับฟังไม่มีการ สนทนาที่ถูกหลักถูก อุปนิสัยกับเรา ก็จะเป็นการทะเลาะเปล่าๆก็จะเปรียบเสมือนกับเสือที่สนทนากับกวางว่าสิ่งนี้เป็นแบบนี้สิ่งนี้เป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่ได้ยินตอบกลับมาว่า ก็เป็นสิ่งอื่นทั้งที่สัจจะมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดการที่เราจะคุยการที่เราจะ ยกประเด็นขึ้นมาหรือสานต่อหรือปาฐกถาอะไรก็ตามแต่แล้วก็หนึ่ง ดูผู้ฟัง ดูตัวเองด้วยว่า สิ่งที่เราพูดออกไป บุคคลที่รับฟังจะรับฟังได้ไหม ถ้ารับฟังไม่ได้หรือ เขาไม่เข้าใจหรือเขาไม่รู้จัก ก็จะ เปล่าประโยชน์ก็ควรที่เป็นผู้นิ่งเสียเหมือนเสือที่โดน เจ้าป่าบอกว่าควรหยุดไปเลย พูดไปก็ไม่มีประโยชน์นะเป็นประมาณนี้นี่คือสัจจะของความเป็นจริงนะเพราะว่า เราทั้งหลายต่างรู้ว่าอะไรคือสิ่งถูกอะไรคือสิ่งผิดแต่ว่า ในตัวบุคคลในตัวเพื่อนสหายสหธรรมิกของเราก็จะมี ต่างชนชั้นต่างวรรณะ กันไป ดังในพระคาถาที่ว่าอเสวนาจะพาลานังบันทิตะนันเสวนาปูชาจะปูชนียานัง การไม่คบไม่พูดไม่คุยกับคนพาลนั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วถ้าจะคบกับคนที่เป็นบัณฑิตมันจะเป็นมงคลอันสูงสุดแล้ว นี่ก็คือเรื่องราวของสัจธรรม บางที ใน สัจธรรมนะอย่างพุทธะ ได้บัญญัติเอาไว้นะที่เคยศึกษามาท่านว่าถ้าเราจะพูดถึงธรรมะ ก็จะมีอยู่สองอย่างหนึ่ง การยกบุคคลขึ้นมาอ้างอิงในการพูดธรรมะในการสาธยายธรรมะสอง การพูดถึงธรรม อนุบุพพิกถาและก็ธรรมาภิกถาการยกเรื่องราวของสัจธรรมต่างๆขึ้นมา พูดแล้วก็สาธยายให้บุคคลได้รับฟังแล้วก็ยกบุคคลขึ้นมาอ้างอิง ให้บุคคลอื่นได้รับฟังนี่คือสัจจะของความเป็นจริงที่เราร่ำเรียนศึกษากันมา เพราะว่าถ้าหากเรา การศึกษามัน เป็นยังไงล่ะ การศึกษาก็คือว่า ถ้าเราไม่มีการศึกษาเราก็จะไม่รู้นะแม้กระทั่งภิกษุสงฆ์กว่าเราจะเป็นพระได้ เราก็ต้องศึกษาเรื่อง การ ขานนาคนะการขานนาค ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ๆออกมาจากป่าก็จะบวชเป็นพระได้หรือจะบวชเป็นเณรได้หรือจะบวชแม้กระทั่งศีลห้าศีลแปดก็ต้องมีการศึกษา เราจะ สมมุติตนขึ้นมาเองมันก็เป็นเพียง ลัทธิหนึ่งซึ่งไม่มี ไม่มีแก่นนะไม่มีแก่นไม่มีครรลองคองธรรมไม่มี ประเพณีที่สืบต่อกันมา เรื่องราวนี้ก็เป็นสัจจะแห่งความเป็นจริงที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังว่า เสือกับกวาง หรือแม้เรากับสหธรรมิกเราก็ควรที่จะดูว่า เรื่องราวที่เราจะพูดเรื่องราวที่เราจะคุยนั้น เพื่อนเรา รับฟังได้ไหม ถ้าเขารับไม่ได้เราก็ควรที่จะ นิ่งเสียหลีกไปเสีย จึงจะ ผ่านไปด้วยดีขอให้ทุกท่านจง มองเห็นสัจจะแห่งความเป็นจริงของสัจธรรม ตาม พุทธบัญญัติเอาไว้เจริญพร